สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สองครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน แปลเปลี่ยนเป็นเยอะเลยอ่ะ อือ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีไปยังคอนวอยด้วยนะครับ โอ้
แทนคำสวัสดีมาสปอนเซอร์สักเอ็มสักแพ็ง
นู่เยอะ
คุณมาถ่ายได้ยังไงอ่ะ ถ่ายต้องขออนุญาตสิ
ไม่ได้นะห้ามถ่ายครับ
ห้ามถ่าย
บัดอ้วนมืดเลยน้อยนะ เย่
คุณได้ยอดวิวเป็นล้านวิว
นู่ โอ้
เอ็มร้อยสักแพ็ค
เอโรสเฟกโอ้ ตุกันเดับเจโจนสุดที่เลย อุ้ยท่า นู่เจ้าภาพเอ้ยน้ำเจบัตรมาเลย อุ้ยท่า นู่นนู่นนู่น
มากล้วยน้ำว้าออก
บัดบัดตะโยงให้กัดตะโยงวางตะโยง
ครับ กล้วยหอมมากล้วยน้ำว้า
โอ้นี่วะนี่แต่โอ้ยนี่ว่ามีเรื่องอยู่มัน โอ้มือกันกระมิด โอ้สายโหด เจ้าภาพเอ้ยดำจีบัตรพอเลย คืนนี้ก็ลิเกต่อครับปะทะรถเฮ รถเฮเล่นก่อนครับ นะ
อยู่บัลลังก์พี่น้อง
อยู่บัลลังก์ บัลลังก์นุ่งมงคล มงคลเอ้ยอยู่บัลลังก์มาแน่ อ๋ออยู่บัลลังก์ที่นอ
เรื่องส้มศักดิ์ศรี
เม่นบ่เออสนามเตอ จันตุตั้งนั่นนะจ๊ะ ในอยู่เวทีอยู่เวทีนู่นมวยนี่ ฮะ ปรำรวยสิอ่ะ ปรำรวย นี่นะ เทวทามาลีรวยมากหรือหรือตึกตรอนนะจ๊ะ นู่ ที่บ้านตะโยงเจกเลย จะมาเกลือบเลย โอ้กัดดิเฮ้ยหนู หมดเลยตะโยงเจก ตันไร ตันไรเทวนะเจริญเถอะ
โมบิกราไหม
ฮะ
โมบิกรา
เตนี่ปุ้งตะบานกาแต่อยู่นี่จบชบโตลงปรมปิลไง เจ็ดเจ็ดวัน นี่จอดเลย คนวอยไม่สบายสบายนี่คนวอยมาทำไม
ไม่กระ
เนี่ยอยู่ไหมสนาม
นี่จ้าจริง
นี่นะ ใจจริง
นู่อยู่จริงหรอ
นี่ประเคแล้วเฮ้ย
เต้สมลองจะมาน้อง
สำรองจีบ้าน โว้กัดอยู่ตัวซีพอไว้กัดบนโจร โอ้โจนางเลยเฮ้ย เมื่อกี้บ้านป้ายทำไม ฮะ โบตันโบตันมันโม่เลยไงนี่ โอ้ยาบคลัง แต่นนมือแดนเซอร์
นะได้สื่อ
แดนเซอร์เฟรน
ตรม
ตัวทีมงานนี่มาเตรตัวตัวตราติด
พระทองคำ
หู
เกรีย
เกลือ นี่ก็ดีตราดีเกลือเลย ดีปอเท่า
เลย
มีนี่เนี่ยตีนมันกันนี่
ติด นี่ปริ้นไอ้กากาก็วางไปที่ไง
อืมแล้วก็ตัวต่อติด
ตัวต่อติด
อ่าอาเจนะวะเจเอ้ยอาจุกนะ
โน้
นู่นนะบ้านนู่ มีรถเหยมาเกิดมามาตัวได้กี่หน่อย รถต่างไงโน่
ครับ
นี่รุยรุยประมาณโมงนี่ลูกพี่มารุยเหย
มัน
อืม
คุณมงเงียบอยู่
รุยโมงเลย แต่โนโนจำมือสัน
แคบจะพองก็บอก
การเริ่มเตี้ยแย่เนาะ โอ้ยับเลย โอ้ มือมอดมันเด้อมันมาโมอนุเลย โอ้ ตัวนี้ไว้ไว้ดำเจ๊กี่จอมาเลย โอ้มือสวา
ดูตราก็ทำลายต่อย
โอ้เตะตุกจอยตัวเกบสี เออนะ เกิดอยู่ตัวพองด้วยนะ ตัวกัดโจลตัวเลย อย่าพาเอ้ยกัดดำเจโจเลย น่าไม่ครู นู่ ไม่ครูดูไป เย็นนี้ก็จะได้พบกับ ทีมงานลิเกกล้วยหอม กล้วยหอมเดิมเจ๊ก คอนวอยอยู่เดี๋ยวให้คืนนี้ให้ดูคอนวอยไปก่อน นี่เวทีประมาณเมตรลูกพี่ ยี่ห้าเมตร เมตรนี่มมือ มือมือกี่ประกอบเวที ลิเกอะไรตัวเด็ก เดี๋ยว ก่อนจะดูลิเกไปดูรถแห่ก่อน รถแห่เสร็จแล้ว
ได้โทรศัพท์ใหม่
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์วงอนุบาลสามครับ
โทรศัพท์ใหม่นี่
นี่ คนรอมือในวงรอรอไหม
ของเท่
อือ
โอ้ชวนกินข้าวสตาร์ทเครื่องปั่นกดดัน
อ๋อ ใคร
ร้อยใหม่บอก
น้องตรีกินข้าวยัง นู่ เดนเซอร์ใส่ชุดเดิมโอ้ นี่ก็ชุดเดิม นี่ป๋า ตั้งแต่ตัดผมมานี่รอใช่ไหม มากินข้าวน้องตรีกินข้าวก่อนเร็ว นะ บ่มียังดอกวันนี้ อ่ะเดี๋ยวสำหรับที่นี้ขอขอลาไปก่อนเนอะเดี๋ยวรอชมคลิปไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย